เทคนิคเคล็ดลับ หาคลิปวิดีโอสินค้าจีนมาใช้กับ สินค้าใน TikTok Shop พร้อม เทคนิคการตัดต่อ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตัว Infinity แปดแปด นะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคการหาสินค้านะครับ ก็คือตัวคลิปวิดีโอจากจีนมาใช้เหมือนที่ผมทำอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆอ่ะเราสามารถเอามาใช้เอามาปรับแต่งได้หมดเลย ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย ทีนี้จะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทำไมถึงต้องใช้คลิปของจีน เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตไหมเห็นบางคนเขาก็เอาสินค้าจากจีนจากนู่นจากนี่นะมาทำกันเต็มเลยนะครับ แต่บางคนก็ไม่ได้ปรับแต่งคราวนี้เราเราโหลดมาแล้ว หรือเราแคปหน้าจอมา หรือเราอัดหน้าจอมา เราควรจะ ปรับแต่งก่อนนะครับเพื่อนๆ ปรับแต่งให้เรียบร้อยก่อน โอเคไหม แล้วค่อยเอามาใช้อะทีนี้เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูสินค้าที่ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เอาเป็นสินค้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสินค้าตัวนี้นะนี่นะครับ ก็จิ้มเข้าไป สินค้าเอ่อที่ผมแอปที่ผมใช้ตอนนี้มันจะมีอยู่สามตัวเดี๋ยวพาไปดู เสร็จแล้วเนี่ยให้เราแคปหน้าจออ่ะสมมติผมแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ผมแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเข้าไปในเว็บจีนจะมีอยู่สามเว็บที่เราใช้ใช้กันตอนนี้นะครับหนึ่งหกแปดแปด Alibaba แล้วก็ตัว AliExpress นะครับ แต่ว่าในในของหนึ่งหกแปดแปดบางทีมันก็หายากเนาะนะครับแต่มันก็หาไม่ยากหรอกเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการหาแล้วกันอ่ะจิ้มเข้าไปที่หนึ่งหกแปดแปดนะครับพอเราเข้ามาที่หนึ่งหกแปดแปดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเว็บไซต์จีนแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมใช้ค้างหน้าจอไว้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถกดจากสามจุดตรงนี้ตรงนี้พอมันเป็นสามจุดบางทีมันไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่หน้าจอหลักมันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นภาษาจีนหมดเลยวิธีการก็คือให้เราเข้ามาจิ้มตรงนี้ จิ้มเข้าไปตรงนี้นะอย่าอย่าเพิ่งจิ้มตรงนี้นะครับให้เราจิ้มตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะพอเราจิ้มเข้ามาแล้วนะครับให้เรามาจิ้มตรงรูปภาพอีกครั้งหนึ่งทำไมถึงไม่จิ้มเลยเพราะบางทีอ่ะไม่รู้มันถามอะไรขึ้นมานะครับตรงเนี้ยผมก็เลยมาเข้ามาจิ้มตรงนี้ดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็จิ้มตรงรูปภาพจิ้มตรงรูปภาพนะเมื่อกี้จิ้มตรงกล่องรูปภาพตรงเนี้ยแล้วเราก็มาเลือกรูปภาพที่เราเลือกมาเมื่อกี้นี่นะเมื่อกี้ผมจิ้มตรงนี้นะนะครับอืมเห็นไหมหนึ่งหกแปดแปดมันก็จะเลือกมานะครับทีนี้สินค้าเราเราจะต้องดูนะครับอย่างในหนึ่งหกแปดแปดสินค้าตัวเนี้ยมันจะมีจุดๆๆๆไหมครับแต่สินค้าที่เราไปเป็นตัวอย่างเนี่ยที่เราเอามาเป็นตัวอย่างมันไม่มีจุดๆๆนะเพื่อนเห็นไหม มันเป็นเรียบๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราดูคลิปวิดีโอนะครับดูคลิปวิดีโอให้ให้ชัดเจนด้วยนะเดี๋ยวเราจะแบบเอาคลิปวิดีโอมาใช้ไม่ถูกอันน่ะมันจะเพี้ยนเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะโวยเอา เนี่ยไอ้แมมก็จะมีเห็นไหมครับให้เราเลือกเนี่ย เราก็กดเข้าไปดูได้อะสมมติเราอยากดูรูปภาพหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้เขามีไลฟ์สดอยู่ไหมอันนี้เขามีไลฟ์สดอยู่ มันก็จะขึ้นมาตรงไลฟ์สดนะครับ แต่อันนี้มันเป็นมันเป็นสินค้าที่ไม่ตรงกับที่เราจะขาย เราต้องหาสินค้าแล้วก็รูปภาพที่มันที่ที่มันไม่ได้มีแบบอ่าเนี่ยใสๆอย่างนี้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูซิ เราจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันมีเป็นภาษาจีนแต่ว่ามันก็จะมีภาษาจีนเยอะไงเนี่ยเห็นไหม มันจะมีภาษาจีนเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ที่จริงมันมีแอปที่แบบให้ลบภาษาจีนลบนู่นนี่นั่นด้วยนะแต่บางทีผมก็มองว่าเอ้ยบางทีมันก็เราก็อาจจะไปใส่เป็นข้อความใส่เป็นข้อความอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำเป็นข้อความขึ้นมาเนี่ยเอาข้อความทับหรืออะไรเงี้ยแต่เนี้ยเราไม่รู้ว่าสินค้าที่เราจะทำเนี่ยมันจะมีแบบนี้หรือเปล่าโอเคไหมอ่ะ ย้อนออกมาอันนี้เรามาที่หนึ่งหกแปดแปดใช่ไหมครับทีนี้เราไปที่ตัวของ Alibaba ไปไปไปตัวของ Alibaba บ้างอันนี้ผมออกมาที่ Alibaba แล้วนะครับแป๊บนึงนะ จิ้มเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปเลยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมแคปหน้าจอเอานะเพื่อนๆผมอัดหน้าจอเอานะครับผมไม่ได้ใช้โปรแกรมเนาะเพราะว่าบางคนอ่ะเครื่องลงไม่ได้ใช่ไหมครับลงลงโปรแกรมไม่ได้เพราะว่าโปรแกรมมันก็แบบบางทีเป็นรุ่นใหม่ ก็ลงไม่ได้เราก็ใช้อัดหน้าจอเอาผมก็ใช้อัดหน้าจอเอานะนะครับวิธีอัดหน้าจอไปเพื่อนไปดูเอาละกันอ่ะเข้ามาในอาลีเนี่ยกดตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไป มันก็จะให้เราเลือกรูปภาพเหมือนกันเนี่ยตรงนี้อัลบั้มรูปภาพก็กดจิ้มเข้าไป กดเข้าไปนะครับ เนี่ยกดที่รูปภาพเหมือนเดิมนะครับแล้วตัวระบบมันก็จะ search หาให้เราเห็นไหมขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ต้องไปดูแหละว่านะครับ อันนี้ผมผมอัดจากในคอมด้วยมันก็เลยช้านะครับเพื่อนๆอ่ะ โอเคมันก็ขึ้นมาแบบนี้ละ เห็นไหมครับพอมันขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเราจิ้มเข้าดูว่ามีคลิปวิดีโอไหมถ้าไม่มีก็คือใช้ไม่ได้ถ้ามี ก็ถึงจะใช้ได้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งไล่จิ้มดูนะครับ อ่ะอันนี้มีนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปอันเดียวกันไหมนะครับ เออให้เราของของอาลีเนี่ยนะครับให้เราจิ้มที่รูปภาพอันนี้ก่อนนะแล้วก็มาจิ้มตรงนี้ที่เป็นช่องว่างหนึ่งทีพอจิ้มหนึ่งทีแล้วมันจะเป็นช่องว่างๆนี้ให้เราเอานิ้วมาจิ้มตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับเราก็จะได้เป็นคลิปวิดีโอมาแล้วก็อัดหน้าจอเลย อันนี้เขาก็จะเป็นการ ต่อให้ดูการเชื่อมให้ดูจริงๆผมมองว่าเราสามารถนะครับ อัด หลายๆอันเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาดูว่ามันเป็นแบบเดียวกันถ้าเป็นอันเดียวกันอย่างเงี้ยก็คือโอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจริงๆแล้วถ้าเราทำสินค้าตัวเดียวใช่ไหมครับทำสินค้าแค่ตัวเดียวแต่เราเอาคลิปวิดีโอเหล่านี้ไปลงหลายๆอัน ก็ได้นะก็ได้นะครับเพื่อนๆโอเคไหม อ่ะอันนี้คือเรื่องของ อันนี้ของอะไรของอาลีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของตัวอื่น อ่ะเมื่อกี้ของ Alibaba อันนี้เรามาของ AliExpress อ่ะกดไป AliExpress นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ผมจะใช้หลายๆอันรวมกันนะครับแล้วก็เราไปลองดูว่ามันมีคนใช้หรือยังอ่ะเสร็จแล้วพอเข้ามาที่ในอาลีเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็กดค้นหาเนี่ยกดตรงรูปภาพนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับระบบก็จะให้เราสแกนนะเราก็จิ้มเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเลือกรูปภาพเหมือนกันนะครับระบบก็จะขึ้นมาให้เราเลือกภาพเนี่ยจิ้มรูปภาพนะครับ อืม เห็นไหมมาแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็มาลองเข้าไปจิ้มดูว่ามีสินค้ามีคลิปวิดีโอไหมอะอย่างอันนี้เขามีคลิปวิดีโอเห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นของจีนเหมือนกันเห็นไหม อืม นี่ ถ้าเราอยากแคปหน้าจอใช่ไหมครับเราก็จิ้มที่หน้าข้างจอหน้าจออะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมแล้วมันก็จะมีปุ่มตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็กดเข้าไป แต่คราวนี้มันก็จะกว้างไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันก็ใหญ่ไปอีกนะเราก็เอาออกมาประมาณนี้ เนาะ ของบางคนก็แคปหน้าจอเอาเลยนะครับก็แคปเอาหน้าจอเอาเลย อืม เนี่ย เห็นไหมมันก็จะคล้ายๆกันนะครับอันนี้เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้งานได้เนี่ยเราก็อาจบันทึกหน้าจออาจสมมติผมผมบันทึกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้สินค้าเราบันทึกหน้าจอแล้วนะนะครับเนี่ยมันจะมีหัวข้ออยู่ด้วยเห็นไหมครับนี่นะทีนี้เราก็มาดูนะครับเข้าไปในในระบบของเอ่อ TikTok นะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เราเข้ามาใน TikTok นะผมโดยส่วนใหญ่ผมจะเข้ามานะครับที่ในข้อมูลของสินค้าก่อนสมมติว่าเราเข้ามาที่สินค้าใช่ไหมอันนี้ผมย้อนออกมาให้นะครับแล้วเราก็กดจิ้มเข้าไปที่สินค้าอีกครั้งหนึ่งกดจิ้มเข้าไป ถ้ามันมันเข้ามาหน้านี้แล้วก็คือโอเคหรือถ้ามันยังไม่เข้าไปอีกเนี่ยข้อความมันไม่เต็มผมก็จะแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอเพื่ออะไรนะครับเพื่อไปเอาข้อความข้อความที่เป็นหัวข้อตรงเนี้ยเนี่ยมาเพราะว่าบางทีเราไม่ได้พิมพ์ใช่ไหมครับหรือเราไม่ได้จำไว้แล้ววิธีการจะเอามาใช้ใช้ยังไงผมก็จะเข้าไปที่ในไลน์นะครับจะเข้าไปที่ในไลน์นะ อ่ะผมเข้ามาในไลน์ไลน์ของใครก็ได้นะครับคนหนึ่งแล้วเราก็มากดตรงเนี้ยมากดตรง รูปภาพใช่ไหมนะครับกดตรงรูปภาพแล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพมา กดเลือกรูปภาพมาแล้วให้เราแคปกดแคปตรงนี้กดแคปเลยนะครับ แคปให้หน้าจอมันเหลือแค่แค่เฉพาะข้อความที่เราต้องการจะใช้แบบนี้ เห็นไหมครับอ่ะแคปข้อความแบบนี้นะครับนี่เลยเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเสร็จใช่ไหมพอเรากดเสร็จนะครับมันจะมีตัว A อยู่ตรงนี้เห็นไหม คลิปนี้ละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อนๆอ่ะกดไปเลยนะสอนให้ทำเลยนะนะครับสอนให้ทำเลยเห็นไหมพอเรากดตรงตัว A ปั๊บระบบมันจะประมวลผลเป็นตัวหนังสือให้เรา เห็นไหมครับเป็นตัวหนังสือให้เราแบบนี้ให้เรากดคัดลอกนะครับกดคัดลอกไป เอาไว้ทำอะไรนะครับกดเอาไปวางไว้ที่ในโน้ตก่อนนะเพื่อนๆหรือไม่กดไปวางไว้ในโน้ตก็ได้ปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาใช้อันนี้คือเรียบร้อยแล้วหนึ่งอันต่อไปเราเข้ากลับไปที่ใน TikTok เหมือนเดิม อย่าลืมเพิ่มสินค้าอย่าลืมเพิ่มสินค้าลงมาที่ตรงนี้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเราเวลาเราจะเอาลิงก์เราจะเชื่อมลิงก์ไม่ได้อะโอเคทีนี้เราย้อนออกมาที่ตรงนี้ นะครับไม่ต้องย้อนก็ได้อะกดตรงนี้เลยแล้วเราเข้าไปตรงตรงนี้ตรงที่เราจะเพิ่มสินค้าแล้วเราไปเพิ่มคลิปวิดีโอมา อืมเราก็ไปกดเพิ่มคลิปวิดีโอมาใช่นี่ไหมที่เราอัดมาอ่ะอันนี้คือคลิปวิดีโอที่ผมอัดมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูซิว่ามันยาวแค่ไหน นี่นะครับประมาณหนึ่งนาที เห็นไหมครับนี่ เลือกมาแล้วนะผมเลือกคลิปวิดีโอลงมาแล้วนะครับเลือกแค่มาแค่อันเดียวนะครับ เห็นไหม ทีนี้ในนี้มันก็จะมีเรื่องของการตัดต่ออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เลยก็กดจิ้มเข้าไป เนี่ยนะครับทีนี้ถามว่าบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ตัดต่อได้ไหมคุณตุ๊กก็ได้นะครับเพื่อนๆเราจะไม่ตัดต่อก็ได้นะ เออเราจะไม่ตัดต่อก็ได้นะหรือถ้าเราจะตัดต่อก็ได้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีเวลาเป็นภาษาจงภาษาจีนอะไรเงี้ยอยู่นะครับ เออเห็นไหมเนี่ย ก็ถามว่าเราจะตัดไหม ก็ได้เหมือนกันเนี่ยนะครับ มันจะมีภาษาจีนอยู่เห็นไหมครับเห็นไหมเราจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้ทีนี้ถ้าเราตัดออกนะครับเนี่ยเราก็กดเข้าไปกดเข้าไปตรงนี้เลยนะกดเข้าไปนะครับ เนี่ยแล้วเราลองเลื่อนดูเลื่อนดูนะครับเพื่อนๆ ผมอ่ะสมมติผมจะตัดคลิปตรงนี้ผมก็ตัดเลย เพื่อไม่ให้มันเป็นภาษาจีนแบบนี้ แต่บางอันก็จะมีภาษาจีนเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมีภาษาจีนก็ไม่เป็นไร นะครับเราก็แคปออกอ่ะแค่นี้เพื่อให้อะไรเพื่อมันไม่ให้มันมีนี่มากนะครับ อันนี้เขาก็จะแบบละเอียดหน่อย หรือบางทีเนี่ยเราก็แคปเอาแค่นี้เห็นไหมความร้อนก็ได้อะ หรือไม่แคปเลยก็ได้เราจะใส่ตามนี้อ่ะผมแคปออกไปบางอันเพื่อให้มันสั้นหน่อย เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหม อ่ะจบแล้วนะครับปึ๊บ เราก็ต้องมาตัดหน่อย อืม แล้วเราก็แคปตัดเห็นไหมมันต้องแคปตัดนะครับเพื่อนต้องตัดออกบ้างไม่งั้นถ้าเราไม่ตัดเลยอ่ะอย่างอันเนี้ยนะครับ ผมก็จะมูฟออกให้มันกว้างออกมาอย่างนี้เพื่อให้เต็มหน้าจอเพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นขอบดำเห็นไหมมันจะมีขอบดำอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีขอบดำอยู่เราแล้วก็ตรงนี้เราอัดหน้าจอมาตรงนี้มันก็อัดหน้าจอมามันก็จะเห็นไงว่าเราอัดหน้าจอมาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง move ให้เต็มพอ move เต็ม move เต็มแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมไอ้ตรงที่เราอัดหน้าจอมันจะหายไป นะครับแล้วทีนี้ตรงที่เป็นภาษาเนี่ยเนี่ยถ้ามันเป็นภาษาที่เป็นภาษา ภาษาจีนเนี่ยถ้าเราจะแก้ไขเราก็อาจจะเป็น ไปเอาคำที่เราใช้มานะครับ เราจะใช้คำนี้เลยเนี่ยเนี่ยคำคำที่เราเก็บ copy มาเนี่ยนะครับ แล้วเราลองดูดูซิว่าอ่ะผมก็คัดลอกมาแล้วผมเดี๋ยวผมเอาไปวางที่ในโน้ตก่อน อ่ะผมเก็บคัดลอกมาประมาณนี้เก็บคัดลอกมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วยังไงต่อเราก็กลับไปที่ในใน TikTok ของเราเหมือนเดิมแล้วมันจะมีให้เราใส่ข้อความได้เห็นไหมตรงไหนที่เป็นภาษาจีน นะครับอ่ะสมมติเนี่ยมันเป็นภาษาจีนใช่ไหม อ่ะอย่างอันนี้เมื่อกี้เรา move เวลาเรา crop crop ตัด move ออกเราต้องดูให้หมดนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเรา move ไปแล้ว เราชิดแล้วนะครับอันนี้ก็ละเอียดนิดนึงเนาะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่เชื่อว่าให้เพื่อนดูแล้วเอาไปทำได้อะ สมมติว่ามันเป็นภาษาจีนแล้วเราอยากเปลี่ยนเราก็มันมีให้เราใส่ข้อความใช่ไหมเนี่ยเราใส่ข้อความเข้าไปเลยนะครับเนี่ยกดใส่ข้อความแล้วก็เอาข้อความวาง ก็คือข้อความข้อความอันนี้แหละ แล้วเราก็มาใส่แท็บให้มันเป็นสีอะไรนะครับสมมติว่าเราอยากใส่สีชมพูอ่ะมีแท็บบางๆสีน้ำเงินอย่างเงี้ยอ่ะ เห็นไหมครับมีแท็บให้มันหน่อยเราจะตัดให้มันอยู่ตรงกลางตรงไหนตรงข้างอะไรเงี้ยนะครับเราทำได้หมดเห็นไหมเสร็จแล้วเราเราก็ลากมาวางไว้ ตรงนี้นะครับทับมัน นี่นะครับเห็นไหมเรามาวางทับมันไปสักนิดหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ก็ต้องมานั่งปรับเอาหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่ะ เห็นไหมนะครับ ทำทำที่ให้มันแบบเออให้โอเคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะถ้ามันจะมีภาษาอีกใช่ไหมครับตรงเนี้ยอ่ะ เราก็เลื่อนมาใช่ไหมแล้วเราก็กด copy มานะครับแล้วก็เอาอันเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมเห็นไหม คือเรากด copy ได้นะครับเนี่ยกดข้อข้อ copy ตรงนี้แล้วก็ กดวาง เนี่ยนะครับกดคัดลอกแล้วก็วางเห็นไหมมันก็จะได้อย่างนี้มาเราลากมาไว้ตรงนี้นี่ลากมาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ พอเราลากมาตรงนี้เสร็จปั๊บเห็นไหมพอมันจะมีภาษาจีนอยู่ตรงนี้เราก็ลากอันนี้มาทับตรงหน่อย นี่เห็นไหมแบบนี้ก็ได้ไหมครับ คืออย่างน้อยปิดมันไปสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆปิดไปสักนิดนึงอย่างเงี้ย หรือเราจะเอาเราจะเอาลากยาวก็ได้นะครับ อันนี้เรากดไว้เดี๋ยวเราเผื่อเราจะ copy นะครับ อ่ะมาอีกแล้วนะครับอ่ะกดวาง แล้วเราก็ลากมาลากไอ้อันนี้มาเหมือนเดิมนะครับ กดค้างไว้นะเพื่อนๆกดไอ้ตรงข้อความเนี่ยค้างไว้นะครับเห็นไหมกดค้างไว้แล้วลากมา แล้วก็มาวางตรงที่เราอยากจะวางเห็นไหม เพื่อให้มันทับเพื่อให้มันทับตัวหนังสืออ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะครับทำให้เสร็จก่อน อ่ะอย่างเงี้ยผมผมลากยาวมาเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมข้างล่างผมจะทำลากยาวไว้เลย นะครับที่เก็บฝาครอบอาหารนี่เห็นไหมเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดบันทึกได้ ก็กดบันทึกไปนะครับเรียบร้อยทีนี้เราก็ไปใส่เพลงทีนี้เพลงที่เราจะใช้เนี่ยเราควรเป็นเพลงที่เป็นแบบเพลงเชิงพาณิชย์นะครับเพื่อนๆเพลงเชิงพาณิชย์นะครับทีนี้ตรงตรงเนี้ยนะครับเราอาจจะต้องมาดูเราว่าเราจะทำเป็น คลิปวิดีโออะไรยังไงนะครับ เราลองทำคลิปนี้ลงไปก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวพอเรา เราสามารถเอามาเอาคลิปอันนี้นะครับมาตัดต่อทำใหม่ได้อีกนะ โอเคไหมอ่ะมาใส่เพลงก่อนเดี๋ยวขอเลือกใส่เพลงก่อนนะครับคราวนี้เราใส่เพลงเพลงเนี่ย ให้ให้เพื่อนๆอย่าลืมนะนะครับเพลงให้เราเป็นบัญชีธุรกิจนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องของเพลงลิขสิทธิ์แล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวพอเราใช้เพลงลิขสิทธิ์มันจะใช้ไม่ได้นะครับ อืม อ่ะแล้วเราก็กดถัดไปทีนี้เราก็ไปเอาข้อความนะครับของสินค้าที่เราทำไว้นี่แหละเอาขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของการ ข้อความบางทีที่เราแคปมามันจะแคปแบบอัตโนมัติเนาะนะครับ เราก็เอามาปรับแต่งให้ดีอ่ะแล้วก็กลับไปวาง แล้วเราก็ใส่แฮชแท็กนะครับ อ่าเก็บ มีไหมคำว่าเก็บอาหารอ่ะมีไหมเก็บอาหารมีครับ นี่นะครับแล้วก็อะไรอ่ะฝาครอบอาหารมีไหม นะครับ ฝาครอบอาหารมีอ่ะเห็นไหมฝาครอบอาหารมีแล้วก็กดฝาครอบอาหารเลือกแฮชแท็กสักประมาณสักสามแฮชแท็กนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอันนึงเป็นอะไรอ่ะ TikTok เอาเป็นแบบ TikTok ห้องครัวแล้วกัน นี่นะมีคำว่า TikTok ห้องครัวผมก็จะใช้คำว่า TikTok ห้องครัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใส่แฮชแท็กไว้ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็ไม่ได้ใส่อันอื่นหรือว่าเราจะใส่แฮชแท็กตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆที่ TikTok เขาใส่มาเห็นไหมมันจะมีแฮชแท็กที่เป็นแฮชแท็กกระแสของ TikTok เนี่ยนะครับ เราก็เลือกใส่ได้นะอันนี้ผมเลือก TikTok ห้องครัวเนาะนะครับเนี่ยในในคลิปมันจะช้ากว่าหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นแฮชแท็กกระแสนะเพื่อนๆอ่ะผมลองจิ้มนะเนี่ย อ่ะนี่เนี่ยเป็นแฮชแท็กกระแสที่ TikTok เขาเลือกมาให้เราจะเลือกอันนี้ด้วยก็ได้นะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะใส่แฮชแท็กร้านเราด้วยก็ได้นะครับถ้าเราจะใส่นะครับเพื่อนๆ อ่ะต่อมาสำคัญและการเพิ่มลิงก์สินค้า นะครับเวลาเราทำคลิปวิดีโอทุกครั้งเลยให้เราเพิ่มลิงก์สินค้ากดตรงนี้อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะจิ้มตรงนี้เลยจิ้มเข้าไปเลยนะครับ เราจิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าลิงก์ของเราตรงนี้ถ้าเพลงมันเป็นติดเพลงลิขสิทธิ์อะนะครับหรือว่าเพลงที่เขาห้ามใช้เชิงพาณิชย์เนี่ยตรงนี้เราจะกดเข้าไปที่สินค้าไม่ได้นะครับอ่ะลองกดดูซิได้ไหม อ่ะได้เห็นไหมครับเราก็กดเพิ่มลิงก์สินค้าตรงนี้เลยกดเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเลย เวลาเราทำคลิปวิดีโอนะครับเวลาเราทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆเวลาเราทำคลิปวิดีโอนะครับ หนึ่งคลิปวิดีโอนะครับเราจะใส่สินค้าเพิ่มหลายๆชิ้นก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่เพิ่มหลายๆชิ้นต้องเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกันนะครับต้องเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกันเป็นสินค้าร้านร้านค้าเดียวกัน นะครับนี่ผมผมกดเพิ่มไปแล้วนะ อ่ะเห็นไหมครับก็จะขึ้นลิงก์มาแบบนี้แล้วมีหลายๆท่านก็จะถามผมว่าแล้วเพิ่มลิงก์อีกได้ไหมก็กดเพิ่มเข้าไปเลยนะครับเพื่อนก็กดเพิ่มเข้าไปเห็นไหมครับมันก็จะมีลิงก์สินค้าขึ้นมาให้เราเพิ่มเราก็กดเพิ่มเข้าไป เนี่ยถ้าเรามีสินค้าที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยเราก็เพิ่มไปอีกแต่ว่าถ้าสินค้ามันไม่เกี่ยวข้องกันอย่าไปกดเพิ่มนะครับเดี๋ยวมันกลายเป็นว่าเราอ่ะเอาสินค้าไม่ตรงกับคลิปวิดีโอแต่ถ้ามันเป็นเป็นสินค้าตัวเดียวกันแต่ว่ามีหลายๆร้านแล้วเรากลัวว่าร้านนี้จะหมดและอีกอย่างหนึ่งอยากได้อะไรเงี้ยนะครับเราก็ เราก็ใช้วิธีก็คือ เพิ่มได้นะครับก็กดเพิ่มไปนะเนี่ยเพิ่มได้นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่มไม่ได้นะครับเพื่อนๆมันก็จะมีลิงก์เพิ่มขึ้นมาหลายๆอันใช่ไหมนะครับโอเคไหมเสร็จแล้วตอนนี้เราใส่เรียบร้อยเราก็กดโพสไปได้เลย เราก็กดโพสไปได้เลยอ่ะย้อนออกมานะครับปุ๊บเราลองเข้าไปดูว่าสินค้าเรามาแล้วหรือยัง มาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ มาแล้วเสร็จแล้ววิธีการทำต่อไปทำอะไรนะครับ เออคราวนี้ผมลืมไปอันนึงไม่เป็นไรนะครับลืมไปเวลาที่เราจะเพิ่มสินค้านะครับเนี่ยเราก็กดจิ้มปั๊บนะครับ แล้วเราก็มากดถูกใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กดดักไว้ของผมเนี่ยเห็นไหมมันมีเมนูขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ยนะครับใส่ emotion ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่มันมีมีมีตะกร้าสีส้มตรงนี้อยู่แล้ว นะครับบางคนก็จะใส่ลิงก์ให้กดอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้ใส่เนาะอะไรเงี้ยเพราะเอาไว้แบบเผื่อลูกค้าทักก็แบบทักมาปุ๊บเนี่ยทักมาตรงนี้จิ้มที่ตะกร้าสีจิ้มที่ตะกร้าสีส้มครับอ่ะ นี่เห็นไหมครับแล้วก็ กดถูกใจ อ่ะปักหมุดไว้นะครับอ่ะ เรียบร้อยเวลามีคนเขาเข้ามาทักเราใช่ไหมครับเขาก็จะเห็นอ๋อนี่ไงซื้อวิธีการสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าสีส้มใช่ไหมครับเนี่ย ว่ามันมีตะกร้าสีส้มอยู่เพื่อนๆเห็นไหมเห็นตะกร้าสีส้มไหม อันนี้คือในในในคอมมันจะช้าเป็นพอดีมันทำช้ากว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะพาเพื่อนๆเพื่อนงงไหมเห็นไหมมันมีตะกร้าสีส้มอยู่นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็รอดูว่าจะมีลูกค้ามาซื้อสินค้าไหมแล้วเราก็ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆโอเคไหมนะครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเผื่อว่าจะได้ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับเพื่อนๆได้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าคลิปมันไม่โอเคยังไงเดี๋ยวมา มาทำเวอร์ชันสอง ให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคไหมเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจบฝากเพื่อนช่วยกันนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเอาไว้เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพื่อได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ